สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่อู่หรรษานะคะ วันนี้วันดีฤกษ์ดีค่ะของลูกค้านะคะ เดินทางมารับรถคันนี้เลย จากทางอู่ไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลนะคะ พี่ๆเจ้าของรถนะคะ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ลูกค้า วันนี้ก็กำลังรับขวัญรถนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตนะคะ คันนี้ให้ได้รับชมกันเผื่อมีลูกค้าท่านไหนชอบรถสเปคแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ตัวนี้เป็นหัวเมก้าตอนเดียวค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวคือเครื่อง Jo7e ค่ะ 210 แรงม้านะคะ 5 สูบ common rail เทอร์โบค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ สีสวยมากๆเลยตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ บรอนซ์เทานะคะ มุกนะคะ มุกเพชรเลยนะคะ มุกวิ้งวับทั้งคันเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆคันค่ะ มาดูข้างๆสเปคกระบะกันเลย ตัวนี้กระบะยาว 4 เมตรนะคะ ลูกค้ากระบอกดัม6 ตันค่ะ ทรงสวยแบบนี้ เสาสูงอยู่ที่ เมตร 20นะคะ ระแนง 4 ไม้นะคะ เชื่อมติด กับตัวเสาเลยนะคะ คันนี้สีรถสวยมากนะคะ ฝาข้างความสูงอยู่ที่ 50 เซนนะคะ ก็จะเป็นทรงสามมิตรมีกระดูกขั้นกลางค่ะ เสาคันนี้กว้างอยู่ที่40เซนนะคะ ลูกค้า เสาใหญ่เลย วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ลูกค้า ถ้ามีแดดนะคะ สีรถจะดูวิ้งวับมากๆเลยค่ะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเทามุก มุกเอฟเฟกต์นะคะ มุกทองนะคะ ลูกค้า ตามนี้เลย เดี๋ยวพาดูข้างหน้ากัน ตัวนี้แปลงหน้าโดมิเนเตอร์นะคะ สวยๆแบบนี้เลย สไตล์รถห้างแต่งให้ติดเป็นฟิล์มดำนะคะ ตัดกับตัวบอลมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นหัวเดี่ยวเมกานะคะ ความยาวคันนี้อยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ลูกค้า เป็นกระบอกดัม6 ตันนะคะ สีรถสวยมากนะคะ ถ้าท่านไหนชื่นชอบแบบคันนี้มาสั่งได้เลยค่ะ ที่อู่หรรษารับรองความสวยนะคะ ลูกค้า รับรองความสวยให้เลยเนาะ ตัวนี้เป็นสี แบบ มุกเพชรทั้งคันเลยค่ะ สวยมากจัดมุกให้เยอะๆเลยนะคะ ตัวนี้ ท่อเป็นเอสเลดนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แหนบเสริมเพิ่มเติมแล้วนะคะ รวมกันก็อยู่ที่ 8 ตัวเลย ข้างล่าง 4 ข้างบน 4 นะคะ ลูกค้า เพิ่มเติมของลูกค้าเวลาไปบรรทุกของหนักก็ให้ขันแสลกตัวกอดแหนบเข้าอีกรอบคันเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงแน่นหนาอีกรอบคันนะคะ ตัวนี้ ทรงสวยมาก คันนี้ 4 เมตร เป็นหัวเดี่ยวนะคะ ลูกค้า ระแนง4ไม้สูงอยู่ที่เมตรยี่นะคะ คันนี้ เมตร20 เซน ตัวล็อกข้างนะคะคันนี้ ทรงฝาท้ายนะคะ แบบนี้เลย ตัวข้างหลังเพิ่มเติมของลูกค้านะคะ ให้ใส่เป็นเหล็กฉากตรงนี้ให้ด้วย นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะรอบๆคัน สวยงามลงตัวอีกคันนึงเลย ดูสะอาดตามากๆเลยนะคันนี้ไม่เอาลวดลายค่ะ เอาเป็นสีล้วน ตัวนี้ ถ้ามีแดดน่ะ วิ่งวับทั้งคันเลยนะคะคันนี้สวยมากๆ ก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่ๆจากพี่ธนวัฒน์นะคะ เป็นกำนันนะคะจาก อำเภอ บางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้จับจองรถคันนี้ตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีนะคะ วันนี้ก็ทำเสร็จได้ฤกษ์ดีมารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัย ไปทำงานในกิจการใด ๆนะคะ ขอให้มีงานหลั่งไหลเข้ามาเยอะๆนะคะ โชคลาภวาสนาเงินทองนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ วันนี้ก็พามาดูรุ่นนี้สเปคนี้นะคะของทางอู่นะคะ ถ้าชอบแบบคันนี้โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ลูกค้าชอบเป็นหัวแบบไหน ชอบสเปคกระบะแบบนี้ก็สั่งได้เลยที่อู่หรรษานะคะ ยินดีต้อนรับยินดีบริการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ